ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมช่างใหญ่ครับพี่
อ๋อติดติดตามในในเฟซได้สองสองสัปดาห์แล้วค่ะเห็นถูกใจตรงที่ว่าผมย้อนแล้วหาช่างตัดไม่ได้
ผม
ตัดแล้วไม่ไม่ถูกใจอะค่ะ
ของลูกค้ามาจากที่ไหนครับ
บางใหญ่ค่ะ
แล้วที่บางใหญ่ไม่มีร้านตัดผมเหรอพี่
อ๋อมีแต่ว่าเคยตัดแล้วท้ายทอยมันก็แบะเหมือนเดิม
มันแบะมันมันมันย้อน
เนี่ยมันค่ะหาหาช่างที่ถูกใจไม่ได้
ก็เลยอยากจะให้ช่างใหญ่มาตัดผมให้
ช่างใหญ่ค่ะใช่
แล้วตัดตัดแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
สบายใจถูกใจชอบ
สบายใจถูกใจ
ค่ะ
ตัดผมถูกที่สุดราคาเท่าไหร่พี่ในชีวิต
เคยตัดมาแค่สามร้อยเองค่ะ
ตัดแพงที่สุดเคยตัดราคาเท่าไหร่
สามร้อยค่ะ
สามร้อย
อืม
แล้วช่างใหญ่แพงไหม
ไม่แพงถ้าตัดแล้วถูกใจโอเค
เท่าไหร่ก็จ่าย
ใช่ค่ะ
มีแค่นี้เอง
อืม
ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอให้พี่เดินทางกลับบ้านปลอดภัย
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สุขภาพแข็งแรงพี่เฮงๆรวยๆพี่ของพาอะไรพี่
ค่ะ ค่ะ อืมพระเหล็ก
พระเหล็กเหรอ่ะหมายความว่าไง
มันเหล็กไหล
อ๋อเหล็กไหลเหล็กไหล
เหล็กไหล
อ๋อพระเหล็กพระเหล็กผมไม่เคยได้ยิน
แต่ถ้าถ้าถ้ามีทำเลแถวบางรักสีลมดีมากเลยนะ
ได้หมดร้านกำเนิดซาลอนก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองเขตสายไหมกทมนะครับหาไม่ยากนะถ้านั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาลงที่สถานีสะพานใหม่ออกประตูสี่เดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะครับร้านก็เปิด สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะให้จองคิวเข้ามานะครับช่างใหญ่ตัดผม หนึ่งพัน บาทช่างอูแปดร้อยนะครับช่องทางติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์จองคิวด้วยตัวเองก็ได้ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ นะ ไลน์ แอดนะครับ แอดไซน์นะ เค เอ เอส เอ็ม อ่านว่ากะเสมนะครับชื่อจริงของช่างใหญ่นะนะครับก็ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชายช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดีโอ้รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง มือของเขาเขาไว้มาเข้ากับสายลมลูกค้าต้องปลื้มทุกครั้งกลับไปไม่ใช่แค่ตัดผมยังมีเล็บทองแต่งให้สวยงามดูแผนทุกทรงมือจะดังเขาก็ยังติดดินยืนนับเดินแบบถึงนาทีเปิดรับลูกค้าไม่หยุดไม่หย่อนมาเมื่อไรก็ได้ไม่มีวันพัก เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดี โอ้ รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง มึงจะดังเขาก็ยังติดดินยืนนับเงินแบบถึงนาทีเปิดรับลูกค้าไม่หยุดไม่หย่อนมาเมื่อไรก็ได้ไม่มีวันพักเขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้